คุณผู้ชมคะสาวๆหลายๆคนนิยมนะคะผิวขาว ผิวใส ผิวสว่างนะคะเรียกได้ว่าพยายามหาทุกผลิตภัณฑ์ค่ะที่จะทำให้ตัวเองนี่กลายเป็นผู้หญิงผิวขาวขึ้นมาได้ อาจจะลืมลึกนึกไปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิวธรรมชาติของเราก็เป็นผิวสุขภาพดีและก็สวยได้เหมือนกัน วันนี้คุยเรื่องนี้ค่ะ
ครับผมนะฮะและผู้เชี่ยวชาญนะฮะที่จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้นะครับท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวิรากรโอภาสวงศ์นะครับประธานประชาสัมพันธ์สมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะจริงๆแล้วพักหลังๆนี้เราจะเห็นหลายคนนิยมเหลือเกิน
อืมครับ
เรื่องของผิวขาวผิวกระจ่าง่ใสไอ้ความนิยมนี้มีมานานยังคะ
ใช
จริงๆเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อของคนไทยนะคะว่าคนผิวขาวเนี่ยมักจะได้งานดีกว่า
อืม
ว่าคนผิวขาวเหมือนกับเหมือนกับผู้ดีอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับผม
แล้วเหมือนว่าเพราะถ้าเราผิวคล้ำเนี่ยเอ๊ะบ้านนอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเทรนด์แต่ว่าตอนนี้เทรนด์มันหนักขึ้นตรงเอ่อ
ืม ครับ
fever เกาหลี fever
อ๋อต้อง
ครับ
นะคะ
ขาวแบบสาวเกาหลีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
ต้
่
คะ
องวิ้งต้องวิ้งต้องวิ้
ค่ะ ต้อง
<chuckles>
งวิ้งปิ๊งปิ๊งนี่คำพูดของคนสมัยนี้เลยใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะแต่จริงๆวิ่งปิ้งเนี่ยไม่ต้องขาวมันก็วิ่งได้นะคะ
อืม
อ๋อนี่แหละฮะเป็นการทับซ้อนกันระหว่างคำของคนสองคนเลยนะฮะหลายๆคนเลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
คำว่าวิ้งกับคำว่าปิ๊งคำว่าขาวเนี่ยก็เลยเอามาทับซ้อนกันก็เลยแบบว่าอยาก่จะทั้งขาวทั้งวิ้งทั้งปิ๊งไม่รู้จะทำยังไงดีฉีดซะเลยอย่างเงี้ยฮะ
ขาวมันอันเดียวกันไหม ใช อืม ค่ะ
อืมค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าผิวคนไทยเนี่ยนะคะเราอยู่ในที่ที่มีแดดเยอะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผิวเราเนี่ยก็จะเป็นผิวที่ออกแบบมาที่ป้องกันแสงแดดได้
ค่ะ
นะคะถ้าลองสังเกตดูคนที่อยู่พวกขั้วโลกเหนือหรือว่าทางเกาหลีจีนญี่ปุ่นอะไรเนี่ยเขาจะขาวมากเพราะว่าแสงแดดเขาเนี่ยไม่แรงเท่าเรา
อืมครับ ครับ อืม
แต่เราเนี่ยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากเลยเพราะฉะนั้นผิวเราเนี่ยก็จะคล้ำกว่าเขานิดหนึ่ง
ค่ะ
อื
นะคะเพราะว่าลักษณะสีผิวเราเนี่ยก็จริงๆแล้วเขาแบ่งเป็นหก
ม
หกระดับ
ครับผม
นะคะ
อันนี้คือลักษณะของผิวใช่ไหมสีผิวหกระดับ
ใช่ค่ะ หกระดับ
เนี่ย
อันนี้ก็มีตั้งแต่ว่าอันนี้ถ้าถ้าดูตามรูปนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ตั้งแต่ผิวแบบหนึ่งนี่ก็ขาวจั๊วเลยก็แบบฝรั่งแบบพวก
คือ บนซ้ายสุด
พวกพวกผมสีทองเงี้ยพวกนี้ก็
อืม ครับผม
ค่ะ
จะไม่แบบแทบจะไม่มีเม็ดสีเท่าไหร่
ครับ
นะคะเม็ดสีที่เขาสร้างมาจะออกมาเป็นสีแดง
อืมค่ะ
นะคะพวกนี้ก็จะขาวสำหรับคนไทยเนี่ยก็อยู่ประมาณเออแบบสามสี่ห้านะคะ
อืม
สามสี่ห้า
ก็คือรูปรูปตั้งแต่เอออัน
อ๋อ อ๋อรูปที่สามสี่ห้าที่ที่ที่มีขีดสามขีดนะครับรูปบน
ค่ะ
ค่ะอ๋อ
ด้านขวามือสุดแล้วก็รูปล่างซ้ายมือสุด
อ่า ค่ะก็จะอยู่
ค่ะ
นะครับ
ในในนั่นก็คือว่าเราเนี่ยโดนแดดเนี่ยเราจะไม่ค่อยไหม้
ครับ
แต่ว่าเราจะคล้ำ
อืม
อ
อ๋อค่ะ
เราจะจะจะดำนะคะ
ืม ครับ
แล้วก็ก็ไม่ถึงกับว่าเกรดหกที่แบบว่านิโกรไปเลย
อ่าครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ สีผิวเราเนี่ยใต้ผิวเราก็จะมีเม็ดสี
ค่ะ
อืมครับผม
เม็ดสีเนี่ยเป็นตัวสำคัญ
ครับ
ในการปกป้องแสงแดดนะคะอันนั้นนั่นรูปรูปผิวหนังนะคะผิวหนังก็มีชั้นบนกับชั้นล่างนะคะ
อืม ครับผม
ค่ะ
ชั้นบนเนี่ยตรงที่ข้างล่างนี่มันจะมีเม็ดสีที่จะเห็นเหมือนมีตัวสีดำๆแล้วก็มีขาเยอะๆเนี่ยนะคะอันเนี้ยในอันนี้เขาเรียกว่าเซลล์เม็ดสีเมลาโนไซต์
อืม อ๋อครับ อ่า ครับ
ซึ่งมันก็จะสร้างสารเมลานินเมลานินเนี่ยเป็นตัวเม็ดสีแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวป้องกันแสง
อืม
ทำให้เราไม่แก่เร็ว
อืม เหรอครับ
เวลาโดนแสงแดด
อืม
โอ้ ถ้าอย่างงี้ถ้าเกิดผิวคล้ำมาก ๆ นี่เป็นข้อดีของคนผิวคล้ำ ไม่ต้องไปฉีดผิวขาวเลยนะครับ
ใช่
เพราะว่าจะแก่ช้ากว่า
ใช่ ใช่
นะครับ
<laughs> คือมัน
ก็สังเกต
ใช่
ป้องกัน
ฝรั่งสิคะ
ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
ก็ดูฝรั่งฝรั่งสิมันเหี่ยวมากใช่ไหมคะอายุ
ถูกต้องไหมครับ? อา ครับ
<laughs>
ไม่เท่าไหร่เนี่ยเขาก็มีริ้วรอยเยอะแยะ ส่วนคน
อ๋อ
อ๋อ
ไทยเนี่ยจะดูอายุเนี่ยอ่อน หน้าเนี่ยอ่อนกว่าอายุ
อ๋อ
อืมค่ะคืออันนี้คือข้อดีของเม็ดสีที่ช่วยป้องกันแสงแด่ดแต่ว่าขณะเดียวกันสิ่งที่ตามมาคือผิวเราจะคล้ำก็สาวๆหลายคนก็เลยจะไม่ชอบ
ใช ใช่
ครับผม
แต่จริงๆแล้วคำนิยามของผิวคล้ำมันก็สวยได้ถูกไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงถึงจะทำให้ผิวคล้ำแล้วสวยได้
ก็ลองดูพวกนางงามจักรวาลทั้งหลายเนี่ย เห็นไหมคะว่าพวก พวก เอ่อ พวกอเมริกาใต้เนี่ยเขา
ค่ะ
ครับ
ผิวคล้ำเนี่ยเขาก็สวย
อืม
ใช่ไหมเราดูเนี่ยก็สวย อย่างดาราหลาย ๆ คนเนี่ยคล้ำเนี่ยก็สวย
อืม
นะคะโดยเฉพาะถ้ายิ่งผู้ชายเนี่ยยิ่งคล้ำเนี่ยยิ่ง
ครับ
ยิ่งหล่อ
อืม
ยิ่งดูดี
นะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อย่างผู้หญิงเองเนี่ยถ้าคล้ำเนี่ยก็ ก็ดูดีได้ เพราะจริงๆเนี่ยมันนอกจากผิวแล้วเนี่ยบุคลิกไหวพริบอะไรทั้งหลายเนี่ยมันสำคัญกว่า
คือมันเป็นส่วนประกอบต่าง
ใช่ค่ะมันดู
อืม
ๆเข้ามา
ด้วยกันแต่ทีนี้ผิวเนี่ยเมื่อไหร่เรียกว่าผิวดี
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ ผิวดีนี่ก็คือผิวที่มันไม่มีโรค อย่างที่ไม่มีสิวไม่มีฝ้าไม่มีกระ
อืม
อืม
นะคะถ้าอย่างผิว
อันนี้คือผิวหน้าถูกต้องไหมครับ
ผิวหน้า
แล้วผิวร่างกายล่ะครับ?
ผิวตัวเนี่ยก็สมมติว่าไม่มีรอยที่บอกว่าเป็นภูมิแพ้ หรือว่าเป็นแบบแพ้ยุงแล้วก็ดำตกกระอะไรทั้งหลายใช่ไหมื
อ
อ๋อค่ะ
คะ
ม
คือคือเคยเห็นเหมือนกันบางคนผิวนี่เขาจะเรียกว่าไม่เนียนเรียบก็จะเป็นผิวแบบกระดำกระด่างบางจุดจะ
ค่ะ
ครับ
เข้มหน่อยบางจุดจะอ่อนหน่อยแล้วสลับกันไปอันนี้คือจะผิวไม่ค่อยสุขภาพ
ใช่ ค่ะ
อื
ดี
ใช่
ม
แต่เราสามารถดูแลให้มันสุขเป็นผิวที่สุขภาพดีได้สวยตามธรรมชาติ
ค่ะ อืม ได้ ใช่โดยที่คล้ำนี่ก็ยังสวยได้
ครับผม อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับ ก็จะไปใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ ที่ออกมาตามข่าวบ้าง ตามเว็บไซต์บ้าง ตามเฟซบุ๊กบ้างเนี่ยนะครับ ที่จะเข้ามาโพสต์ คือการกินยาราคาถูก
อา
หกร้อย กว่าบาท คุณก็สวยเป๊ะได้แบบเนี้ยครับมันมีความอันตรายไหมครับ?
ค่ะ อันเนี้ยมันเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่บอกว่าจะกินแล้วจะขาวแบบว่าขาวใสแบบว่าจากคนที่ผิวดำเนี่ยเป็นผิวขาวเนี่ย
ที่กินแล้วจะ ครับ
อันนี้เป็นไปไม่ได้นะคะ จากการกินนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าอันนี้พูดถึงเรื่องฉีดเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ถึงที่นิยม
อืม
สมมุติว่าเราฉีดที่เขาบอกว่าฉีดกลูต้ากัน
อ๋อกลูตากลูตาไทโอนที่เขา
ครับผม เขาบอกได้
ใช่
ฉีดกัน
ไว เขาบอกได้ไว
ค่ะก็คือแบบฉีดฉีดเข้าเส้น
ครับ
ใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยตัวกลูตาไทโอนที่เอามาในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการผ่านอย.เลย
สักตัวเลยเหรอครับ?
สักตัวเดียวอาจจะผลิตในเมืองไทยเองก็ได้
อืม ค่ะ
แล้วก็คุณภาพการผลิตเนี่ยเราก็ไม่รู้เป็นยังไง
ครับ อืม
นะคะแล้วก็การที่ฉีดสารเข้าเส้นเนี่ยถ้าเกิดการแพ้เนี่ยมันป๊อกอยู่ตรงคาเข็มเลย
คือเสียชีวิตได้เลยตรงนั้นเลยเหรอคะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โฮ
แม้แต่ว่าคลินิกเองเนี่ยถึงแม้มีตัวช่วยเองเนี่ยบางทีก็ช่วยไม่ทันเหมือนกันนะคะ
ค่ะแสดงว่าปัจจุบันนี้ที่เขาไปฉีดฉีดกันอันนี้ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายค่ะ
คือยังไม่รับรองนะคะมีสิทธิ์เสีย
อื
คือ
ม
ชีวิตได้เหมือนกัน
คือแล้วก็ ก็มีการตรวจจับคลินิกทุกอันที่ใครฉีดเนี่ยก็มีการจับโดนจับโดนปรับกันไปแล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้ที่มันไม่ได้จับนี่ก็คือคนที่ไม่ใช่แพทย์ แล้วไปฉีดไปฉีดตามคอนโด หรือว่าไป
อืม
อืม
ฉีดอะไรอย่างที่เราเห็นว่าไม่ใช่เป็นหมอแล้วก็ไปฉีดนู่น
สวย สวยใสตามรถตู้
ใช่ค่ะ
สวยใสตามรถตู้ไอ้นี่ดังมากนะครับในวงการ
<laughs> ค่ะ
อืม
นะฮะผมจะได้ยินบ่อยๆเลยบอกว่าเนี่ยสวยใสตามรถตู้โทรหาสิอะไร
อืม
อืม อันนี้ก็อันตราย
เงี้ยฮะ
อืม
ต้องระวังแต่
อันเนี้ยอันนี้ไม่ไม่ควรใช้เลย
ค่ะ
ไม่ควรทำให้เกิดขึ้นได้เลย
ครับผม
แต่ถ้า ถ้านอกเหนือจากเรื่องของการฉีด หลายๆคนบอกว่า อ้าว มันมี ช้อยส์ อื่น ผลิตภัณฑ์มากมายที่บอกว่า
ครับ
ค่ะ
ทำให้ผิวขาวผิวสวย
ค่ะ
พวกนี้มันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
อืม
ค่ะก็ผลิตภัณฑ์เนี้ยถ้าสมมุติว่าที่เป็นที่เขาบอกว่าคือ whitening
ครับ
ค่ะ
นะคะพวกนี้เนี่ยสารอะไรก็ได้ที่ทาแล้วขาวอย่างยากันแดดก็จัดว่าเป็น
อืม
whitening
อื
อืม
นะคะหรือว่าสารที่ทำให้เซลล์เนี่ยผลัดผิวเร็วขึ้นอย่าง
ม
ค่ะ
พวก เอ เอช เอ ก็ถือเป็น whitening
อืม
อือฮึ
ทาแล้วผิวก็ขาวผิวก็ดีได้นะคะ
อย่างเช่นกรดผลไม้พวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่กรดไป
อืม
ผลไม้หรือว่าสารที่ไปยับยั้งการทำงานของเม็ดสี
ครับ
นะคะก็จะมีหลายตัวที่ที่ปลอดภัย
ค่ะ
นะคะก็อย่างพวกโคจิกอาบูตินอะไรทั้งหลายพวกนี้ก็ใช้ได้
อืม
อืมค่ะ
นะคะ
แต่บางยี่ห้อเนี่ย เคยคุณ คุณหมอเคยเห็นไหมว่าบางทีเนี่ย โอ้โฮ ราคาแพงมากกับบางยี่ห้อเนี่ย
ครับ
โอ้โฮ ราคาต่างกันเยอะแยะเลย นี่เขาหมายความว่าไงคะ
ใช่
คือมันจะทำให้เราขาวเร็วกว่า หรือว่าแบบ
อันนี้ก็คงไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสารที่เขาใส่ไปนะคะเพียงแต่ว่าก็การทำวิจัยว่าอันไหนที่เขาทำวิจัยมามีการรองรับมาหรือว่าถ้าของเมืองนอกเนี่ยอาจจะแพงกว่าของเมืองไทยแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าของที่ราคาสูงเวอร์กับราคาต่ำเนี่ยมันจะจะผลิตคุณภาพเร็วอะไรต่างกันแต่ว่า
ค่ะ คุณภาพ
อืม
ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยขอให้ดูว่ามีอย.เนี่ยดีที่สุด
ครับ อื
อ๋อค่ะ
นะคะ
มสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวให้คุณหมอเนี่ยฮะฝากข้อคิดในการดูแลผิวพรรณหน่อยครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นในเรื่องของการดูแลว่ายังไงจะทำให้ผิวพรรณเนี่ยมีสุขภาพดีแล้วก็กระจ่างใสครับ
อืม
ค่ะเนื่องจากว่าผิวเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะแก่หรือไม่แก่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแสงแดดเพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดเนี่ยคือจะต้องป้องกันแสงนะคะซึ่งไม่จำเป็นอาจจะไม่ไม่อาจจะไม่ต้องใช้กันแดดก็ได้แต่การหลีกเลี่ยงแสงในช่วงเวลาที่อย่างเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นที่มันจัดๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็อย่าไปโดนหรือถ้าโดนก็ให้ปกป้องกางร่มใส่หมวกอันนี้ก็ไม่ต้องอายเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้แล้วก็สารกันแดดช่วยได้แล้วก็พวกเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ทำให้สารผิวชุ่มชื้นก็จะช่วยทำให้ผิวใสได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็ไอ้สุขห้าประการเนี่ยห้าอเนี่ย
ครับ
อันนี้ต้องอย่าลืมเลย
ครับผม
<chuckles> ค่ะ
นะคะก็คือว่าอาหารนะคะก็จะต้องทานพวกทานน้ำเยอะๆแล้วก็อาหารครบห้าหมู่
ครับ
ค่ะ
เน้นพวกผักผลไม้เยอะๆที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆอันนี้ช่วยได้นะคะ
ครับ อืม
สารต้านอนุมูลอิสระก็คือพวกผักผลไม้ที่เราพูดกันถึงเป็นประจำค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ไม่อดนอนแล้วก็อารมณ์นะ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
คะ
อารมณ์
ผม
ที่ไม่ต้องเคร่งเครียดมาก
แจ่มใสหน่อยผิวจะด
ครับ
ใช่
ี
ครับผม
ถ่าย อุจจาระปัสสาวะปกติ
ค่ะ
ครับ
นะคะอันนี้เนี่ยก็สำคัญมากแล้วก็อีกอันหนึ่ง
ครับ
ห้ามสูบบุหรี่
อื
โอ้
ค่ะ
มครับผมนะฮะแต่ผมทำไม่ได้ข้อเดียวครับคืออดนอนนี่แหละครับข้อสี่
ถูกต้อง
<laughs> เป็นคนนอนดึกมากเลยนะครับ
<laughs> ต้องค่อยๆฝึกนะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะเอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอค่
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค
ะ
ค่ะ
รับ